สวัสดีครับผมพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เสีย เสีย ไปเราตะมานไป เราก่อนนอนไป มาเทียมา โอ้ ลมหนาวสุดยอดกับ FC ดูกับบรรยากาศ ลมหนาวนะครับนี่ ชมบรรยากาศนะครับอากาศลม พัดหนาวๆนะครับผม ไม่นึกเลยว่าจะกลับมาอีกครับ ต่างจังหวัดที่ FC อยู่ นะครับอากาศเป็นแบบไหนบ้างครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับผม นี่ครับดีดี ดีดีดีอยู่นี่อุ่นครับเนี่ยลุงเดียปูป้ามากับเรียบร้อยหมดแล้วแล้วครับ กองเป็นทีเดียวกันแล้วแล้ว <laughs> อุ่นมาดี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 อุ่นครับ เพราะว่ามีผ้านี่ ลุงเดียเอาเจ้าน้ำมันปูบนอีกทีนะครับอันได้นะครับตั้งอยู่ใน บ้านตรงนี้ช่องนี้กับลมเข้าไม่ได้ครับผม นะครับมันมีแต่ว่าช่องบนกับผมที่ลม แต่ว่าลมจะไม่พัดนะครับตรงนี้ กำแพงกันนะครับดีๆอุ่นว่าเผื่อนครับผม ดูครับนอนรับแบบ <laughs> แต่ไม่ถึงว่าไม่ปูผ้าให้ ดีๆหน้าๆนะครับลุงเดียเอาผ้านวมนะครับปิกนิกอย่างดีเลยนะครับลูกหน้ามาแล้วครับ ได้ไม่ถึง2 ชั่วโมงครับกัดกาดหมดครับ รับแล้ว ดีๆรับ ครับ ปล่อยดีๆนอนไปนะครับผม <laughs> ไปแล้วถ้าวันนั้น <laughs> นะครับวันนี้ปิดอย่างดีนะครับ ไม่มีคำว่าลมข้าวกับดีๆบายตัวครับ เสีย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ FC ก็อย่างที่ลุงเดียบอกครับดีดีเขาไม่ได้นอนผ้าเหมือนคือเขา เป็นน้องหมาอีกประเภทหนึ่งกับดุกดิกคนละประเภทกันนะครับ ดุกดิกนี่จะเป็นแบบ ทนุถนอม อยู่กับคนนอนกับคนครับ แต่ดีดีนี่ก็เหมือนกับโดกับเสียโดกับสายลุยครับ สายลุยนะแต่ถึงเขาตุกเลี้ยงแบบติดพื้นมาตั้งนอนพื้นมาตั้งแต่เกิดจงใจครับเพราะว่าฟาร์มเขามันเป็นโรคเรือนที่พื้นนะครับ แล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาประมาณสัก เอวครับแล้วก็เขาเป็นตาข่ายนะครับ เป็นตาข่ายเล็กนะ เป็นมุงลวด หรือเป็นตาข่ายประมาณนั้นเลยครับผม เป็นโรงเรือนนะครับ ถึงกา จะมีเป็นล็อกเป็นล็อกครับ แล้วก็มีลานกว้างมีห้องน้ำมี อ่างอาบน้ำเป็นเขาก่อขึ้น เป็นบ่ออาบน้ำนะครับให้น้องหมา นะครับ น้องหมาตัวน้อยก็แยกอีกเรือนนะส่วนตัวใหญ่ก็อยู่แยกอีกเรือนก็เขาฟาร์มเขาทำเป็นสัดส่วนดีครับ เขาแยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ส่วนตัวไหนที่ว่าท้องอะไรแบบนี้เขาก็จะแยกข้างเดียว ไม่ให้วิ่งเล่น อย่าพูดว่าข้างเดียวครับเดี๋ยวเหมือนนักโทษ ก็จะแยกน้องอยู่ตัวเดียวนะ ไม่ให้วิ่งไม่ให้เล่นครับกลัวว่าจะแทงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าน้องอาบน้ำหรือว่า น้องจะวิ่งเล่นมันนี้คือแทงได้ครับผมตัวทองเขาก็จะแยก ส่วนหมารุ่นหรือว่าหมาวัยหนุ่มอะไรแบบนี้เขาก็จะแยก ห่างจากน้องตัวเล็กๆนะครับ ก็ทำเป็นสัดส่วนกับฟาร์มนะอย่างเดียวเอง แต่ FC เข้าใจนะครับเขาไม่ได้เลี้ยงคือหมาสายพันธุ์นี้ไม่ได้เลี้ยงแบบ ทะนุถนอมเหมือนกับหมูอ้วนครับ นะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะครับผมว่ามันคนละประเภทกัน ต่อให้ FC ซื้อที่นอนอย่างดีนะครับ นุ่มอย่างดีเหมือนกับหมูอ้วนก็ไม่ควังครับ นะครับผม เพราะว่าก็กัดเหลหมดครับ ก็กัดเหลหมด สายพันธุ์นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าลุงเดียไม่เอาหน้ามาใส่ให้นะครับเอามาทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เหลือชิ้นดีครับนั่นก็น่าว่า เป็นผ้าเช็ดตัวของลุงเดียพื้นหนึ่งนะครับพื้นใหญ่เลยนะครับ แล้วไม่ใช่พื้น ผ้าเช็ดตัวธรรมดานะครับ ซื้อของ เอตูเซตหรือว่าของอะไรนี่แหละครับอ๋อไม่ใช่ครับถือว่าเป็นมาเดี๋ยวเป็นคนตีลูกโปโลโปโลครับผมโปโล อย่างดีกับพื้นใหญ่ซื้อมาหลายบาทครับผม จะลงทุนให้น้องไหมครับ เรียบร้อยครับเละหมด <laughs> แล้วก็เป็นที่นอนปิกนิก แบบพับได้สามถอนนั่นนะลุงเดียลองมาใส่ให้ดูนะครับเละหมดครับ ตอนค่ำก็ลุงเดียใส่ให้พอลุงเดียเดินมาดูเอาเรียบร้อยครับก็กัด ฟองนงฟองน้ำที่ว่ายัดเย็บไว้หลุดหมด ก็เลยไม่เอาใส่ครับ เพราะว่าถึงใส่ไปก็เขาเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเรา เราแค่ว่ากันหรือว่าหาที่ที่ว่า มีกำแพงกันย้ายลมเข้าหรือย้ายแบบนี้ดีกว่าครับผม ตอนลุงเดียสังเกตทุกคืนครับ ดีๆเขาไม่เคยนอน บนที่ผ้านอนผ้าที่ปูให้หรือว่าอะไรทั้งสิ้นครับ เขาจะมานอนพื้นครับผม เขาจะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาที่พื้นเช้ามา ลุงเดียก็ต้องมา เช็ด ต้องมากวาดนะครับที่เขานอนนั้นครับก้นได้ก็กวาดพอเอาเขาออกเสร็จก็กวาดได้เรียบร้อยครับผม พอแม่มันอับแม่มันได้นะครับ ปอยก็บอกแล้วครับผม ว่าเดี๋ยว ย้ายคอกวัวเสร็จนะครับ ก็คือ ทำคอกให้เจ้าแบะน้อยสองตัว แล้วก็ วัดหน้านะครับแล้วก็ทำโรงเรือนให้ ดุกดิก ไม่ใช่ดุกดิกกับไอ้ดีดี เพราะว่าทีแรกคิดว่าดุกดิกกันแต่ว่า หมูอ้วนป้านางคงไม่ให้นอนคนเดียวครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งหมูอ้วนเขา ถ้าไม่มีป้านางหรือลุงเดีย เขา ป่าซึมเศร้าเกลียดครับ เขาติด ยิงป้านางเขาติดมาครับ คือใครก็ได้ครับอยู่กับเขาสักคน ไม่ ลุงเดียกับป้านาง กับบ่าวต้นก็เขาอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็จะเงื้อจะแง่มองเนี่ยประมาณนั้นแหละครับ แต่ที่บ่าวต้นเขาไปตุระนู่นตุระนี่นะครับผม จะมาคว้าหมู่อ้วนอยู่ตลอดก็ไม่ได้ ไม่เหมือน ป้านางกับลุงเดีย เพราะว่าป้านางกับลุงเดีย สลับกันได้ บางทีป้านางไปธุระไหน หรือว่าทำงานไรอยู่กับให้ลุงเดียอยู่กับเขา ประมาณนี้ครับผม กับบ่าวต้นก็เขาอยู่ครับ ไม่ใช่บ่าวต้นมือไม่รักกับคือเขาอยู่กับเขาอยู่กันมาตั้งแต่เล็กนั่นเลย แต่บางทีบ่าวต้นไปธุระนู่นธุระนี่นะครับ ถึงเขากลัวเขาเป็นซึมกลัวเขาซึมเศร้าครับผม แต่เกิดเขาอยู่ตัวคนเดียว จะประมาณนี้ครับ นี่ดูกับ FC นี่พูดไปปากสั้นไปนะครับผม ยอมครับ เอากับผม FC แล้วคืนนี้ ก็ไม่มีได้หมากนะครับผมให้ FC ดูนะครับความเรียบร้อย บริเวณบ้านน้อง รอบๆ แล้วก็บรรยากาศอากาศที่หนาวนะครับผม ไม่มีไรครับ และเด็กๆ แลวัดหน้า นู่นนี่ เจ้าวัวตัวดื้อๆ เด็กๆ ว่ามันเกเรหลุดออกจากคอกเหมือนคืนก่อนไหมครับ หลุดบ่อยครับผม ให้เด็กๆ ดื้อตามนอน ก็ไม่มีไรครับ คอกไรจับดีครับผม สำหรับคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดฝากติดตามช่องลุงเดียร์ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งไว้ด้วยครับผม คืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งน่าจะพักผ่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่เขียนไว้ก็คือเดินทาง ก็น่าจะพักผ่อนพรุ่งนี้แล้วครับ โกรกกราก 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 นะครับผม จะไปพบกันได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผม ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม กู๊ดไนท์ เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ Tomorrow สวัสดีครับผม